วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนภาษา Google Chrome เนี่ยจากภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาไทยแล้วก็เปลี่ยนจากภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกสัปดาห์นะครับผมก่อนไปรับชมคลิปวันนี้นะครับผมก็ขอฝาก สอง ช่องทางในการรับชมวิดีโอเนาะก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เนาะเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับอ่าเราพูดถึง trick วันนี้ก็ผม trick วันนี้ก็เป็น trick การใช้งานโปรแกรมทั่วไปเนาะโปรแกรมที่มาโปรแกรมที่ผมจะมาแนะนำการใช้งานวันนี้ก็คือโปรแกรมของ Google Chrome เนาะก็เป็นเบราว์เซอร์ของค่ายของ Google นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนการเปลี่ยนภาษาของ Google เนาะปกติเนี่ยภาษาของเราเนี่ยบางคนอาจไม่ได้ติดตั้งแบบภาษาไทยเนาะอาจจะเป็นเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยพอเราคลิกเข้าไปเมนูเนี่ยบางคนอาจจะไม่เขาเรียกอะไรไม่ค่อยคุ้นชินกับภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะดูอาจจะต้องก๊อปไปแปลจากใน Google Translate ก่อนค่อยมาแปลนะว่าเมนูนี้มันคืออะไรนะผมวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนภาษาจาก Google เนี่ยภาษาภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาไทยหรือว่าเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมตอนนี้เราเข้ามาที่แอป Google เนาะเข้ามาที่แอป Google แล้วปุ๊บเนี่ยเข้ามาที่แอป Google แล้วปุ๊บอ่าสังเกตว่ามุมขวาด้านบนครับมุมขวาด้านบนจะมีจุดสามจุดอยู่นะครับผมกดเข้าไปครั้งหนึ่งครับแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างจะมีคำว่า setting อยู่เนาะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยจะเป็นคำว่าตั้งค่านะผมเข้าไป setting ก่อนเนาะอ่าเข้าไป setting ปุ๊บสังเกตที่ฝั่งซ้ายมือครับจะมีคำว่า advanced นะครับผม advanced กดเข้าไปครั้งหนึ่งครับ advanced นะมันจะโผล่คำว่า language เข้ามาผม language ก็คือภาษาเนาะกดเข้าไปครั้งหนึ่งปุ๊บอ่ามันจะเขียนบอกเลยว่าตอนนี้ภาษาของคุณเนี่ยถูกเซตเป็นภาษาอะไรไว้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะผมอ่าเราก็เปิดออกมานะผมเปิดออกมา สังเกตว่าตอนนี้อ่าภาษาอังกฤษจะถูกเซต display ไว้ก็คือ default ไว้นะผมอ่าเราจะมีภาษาไทยด้วยเนาะภาษาไทยด้วย ถ้าใครไม่มีภาษาไทยเนี่ยสามารถกด add ตรงนี้ได้เลย กด add language ปุ๊บแล้วก็หาภาษาไทยเนาะอ่าพิมพ์ก็ได้ T H A I ถ้าภาษาไทยเนี่ยถูก add เข้าไปแล้วมันจะไม่ขึ้นเนาะถ้าภาษาไทยเนี่ยยังไม่ถูก add เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบประมาณเนี้ยเนี่ยเราสามารถติ๊กถูกตรงนี้ add เข้าไปได้เลย ติ๊กถูกปุ๊บแล้วก็กด add ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะผมอ่ากด cancel ไปเนาะอ่าสมมติภาษาไทยของผมมีแล้วเนาะผมก็มาที่จุดสามจุดของภาษาไทยครับอ่าแล้วก็ติ๊กถูกตรงคำว่า display Google Chrome นะผมปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บมันจะบอกว่าให้เปิด Google Chrome ใหม่ก็คือ rerun นะเปิด Google Chrome ใหม่เราก็กดเปิด Google Chrome ใหม่ปุ๊บตอนนี้ภาษาของ Google Chrome ก็จะถูกเซตเป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นภาษาจากภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษก็ทำเหมือนเดิมครับผมเลือกที่ภาษา แล้วก็เปลี่ยนภาษาไทยเนี่ยตรงเนี้ยก็มาเซตที่ภาษาอังกฤษปุ๊บกด display ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะบอกให้เปิด Google Chrome ใหม่ มันก็จะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะผม อันนี้ก็ลองนำไปปรับใช้กับคอมของตัวเองดูนะว่าสะดวกภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยมากกว่ากัน หรือใครสะดวกเป็นภาษาอย่างอื่นก็ตามสะดวกเลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่ามีปัญหาสอบถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ